เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัวออกเดินทางได้แนว แนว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  <laughs> พี่น้องเออวันนี้ยายหนวดออกเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีรถไฟจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเดินทางไปอำเภอชะอวดพี่น้องเออวันนี้ไปร่วมกิจกรรมกับแฟนพันธุ์แท้ซูซูกิเรลลีทีมชะอวดพี่น้องเออวันนี้เราขอโบกไม้โบกมือผ่านเส้นทางการเดินทางจากนครศรีธรรมราชไปถึงอำเภอชะอวดด้วยรถไฟขบวนนี้นครศรีสุไหงโกลกลาวเส้นทางผ่านไปไปร่วมกิจกรรมกับซูซูกิ เฮ้พี่น้องเออวันนี้บริษัทเซาเทิร์นซูซูกินะจัดกิจกรรมดีๆแฟนพันธุ์แท้ซูซูกิเรลลี่ทีมชะอวดพี่น้องเออที่ซูซูกิสาขาอำเภอชะอวดพี่น้องเยนวดเดินทางโดยรถไฟนะพี่น้องนะไปลงอำเภอชะอวดสองข้างทางนี่สวยงามมากเลยเดินทางกับตากลองคนรู้ใจนะแม่เอ้ยลงไปนอนกันโบลุด <laughs> น่าเอ็นดูนะเราเดินทางเรื่อยๆมาถึงสถานีเข้าชุมทองเออชุมทางเข้าชุมทองที่ปากใต้นะเออเส้นทางนี้สวยมากพี่น้องเออสองข้างทางทุ่งนารายสวนนะและรถมากลับหัวที่นี่นะเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังสถานีอำเภอชะอวดพี่น้องเออนะ อืมเราเดินทางกันมาถึงก็เริ่มเหนื่อยแล้วตรงนี้ก็เคเคอีตีเจ็ดหรือว่าประมาณอ่าหัวเช้านี่แหละเราโอ๊กกันมาตีหกนะถึงตีเจ็ดมามาถึงก็พบ เม็ดอ้วกครกยาระวังล่าน้ำพึ่งโกนนะโอ้น่ากินพี่น้องเออนะแล้วค่ายถูกมากๆเลยแม่ค่ะ เฮ้อันนี้แหละคือเสน่ห์การเดินทางโดยรถไฟพี่น้องเออร้อยมากๆเลยและที่สำคัญเหนียวไก่เหนียวไก่ไก่รักเหนียวไก่กู <laughs> มาถึงกันเหนียวไก่หอมโจ้แล้วปลาแกขึ้นมาค่ายพี่น้องเออแล้วก็แกหวยโพในเช่นค่ายดิบค่ายดีกัน <laughs> เอ๊ะแล้วเราก็เดินทางออกกันจากสถานีชุมทางเข้าชุมทองพี่น้องนะ แล้วความเหนื่อยก็มาบังเกิดแล้วเราลองชิมกันเลยสักนิดทีนี่เสน่ห์ของปากใต้บ้านเราหัวครกยาหลวงล่าน้ำผึ้งนะ อันนี้ไม่รู้บนใบทองล่างไหมนะพี่น้องนะเขาตั้งไว้อ่ารสชาตินี่ก็หวานหอมแล้วกรอบแล้วที่สำคัญไม่แพงเลยนะอุดหนุนกันได้บนรถไฟนี่โอ้พี่น้องเออนะอืมอย่านวดยันกันไปช่องแพ่นโกนนวดเจ้าเจ้า <laughs> เนี่ยไก่นู่นอยากตังหอมอยู่เลยนะอืมแต่ว่าต้องรวบผมจะคิดเลยเวลากินพี่น้องเออนะอืมที่จริงกันของกินก็ยังไล่ยางกันแหละแต่ว่าเรามันไม่ตังเด้ <laughs> ไม่จ่ายก็คือซื้อตามที่พ่อกินหมดต่อเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเคอีถึงสถานีชะอวดแล้วนี่พี่น้องนะอืมถ้าพี่น้องขึ้นรถไฟไส้ชะอวดนะต้องขึ้นนครศรีช่วยโกลกและจะได้ไปเวชะอวดกินเหนียวไก่ข้างทางเอ้ยกินเหนียวไก่บนรถควายแล้วก็ชมวิวข้างทางพี่น้องอืมเหนียวไก่กะโรยพี่น้องไม่เพ่งนะพี่น้องนะปลาแกไข่นะอุดช่องช่องอันเลยอ่ะโอ้อุดมันหรือว่าจะผูกไก่ไง <laughs> วิวข้างทางนี่ไอ้ป่ายางมั่งไรหน้ามั่งกินเหนียวไก่ชมวิวร้อยล้านนะนี่ก็เริ่มเขเข้าไปที่อำเภอชะอวดแล้วพี่น้องเออกะพานสถานีบ้านตูนเออ นี่ก็ไอ้ฉันเหนื่อย <laughs> นั่งรถไฟกันเหนื่อยเมื่อละชั่วโมงชั่วโมงว่าว่าแต่ว่าและมันดีใจที่ว่าโอ้เราได้ชมธรรมชาติชมชุมชนข้างทางสถานีรถไฟไปกันนะเหมือนกับว่าเล่าเรื่องไปในตัวนะนี่ถึงสถานีชะอวดแล้วเรามาถึงกันแล้วกำลังจะไปหาซูซูกิโอ้ซูซูกิของเราขับร้อยประหยัดน้ำมันนี่วันนี้เดินทางมาที่ซูซูกิสาขาชะอวดเอออำเภอชะอวดนี่ของดีเขามากมายนะพี่น้องนะเออโดยเฉพาะอะไรนะไอ้จ้านชาจูดนะเออแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปเล่ชาจูดมาเล่ซูซูกิกันก่อน <laughs> พอเราจะไปร่วมกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ซูซูกิเรลลี่ทีมชะอวดนี่ฉันก็เดิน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  <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตามตามคิวรถอืม ก็ว่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลจริงไงพี่น้องเออนะลงจากสถานีรถไฟเสร็จเดินมานี่เลยที่บริษัทซูซูกิสาขาชะอวดนี่วันนี้เซาเทิร์นซูซูกิเขาจัดกิจกรรมได้คนจังวู้วันนี้นะมารวมรวมลงทะเบียนกันก่อนนะตอนมาถึงนะพี่น้องนะ
ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะครับ อาร์ ซี จะอยู่
เอ๊พี่น้องเออมาถึงก็ทักทายแฟนแควนกันก่อนนะพี่น้องนะแล้วก็เขาใจดีเขาตั้งของกินกันไว้จังวู้เลยเซาเทิร์นซูซูกินี่ใจดีนะไม่ใช่ค่ายเท้าแต่รถนะโอ้ทำเพื่อสังคมเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจกันนี่ฉันก็ชมเต้นกับน้องๆเขาเออลงที่ชุก <laughs> เออพอได้นุกนุกสนานกันวันนี้นุกมากเลยพี่น้องเออแล้วเราก็เริ่มออกตัวกันตรงนี้แหละอ่าพี่น้องนะซูซูกินี่ขึ้นชื่อเรื่องรถประหยัดน้ำมันนะเออฉันก็มีสเมัทใช่ไหมสเมัทอยู่ตัวกันนี่ชอบจังอะสีเรื่องเนี้ย เออเดี๋ยวขึ้นกลัวไม่ถูกกันเลย นี่เด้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  สวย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  โอ้ มาเห็นไหม สีขาวกับชุดเลยอ่ะ อันนี้ออโต้นะบิดเลยไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทตีนนะอันนี้แช่งได้เลยนะแช่งไปหน้าได้เลย ไอ้พุ่นเปลี่ยวนะ เออสีแดงก็สวยนี่นี่รุ่นอะไรนะรุ่นอะไรนะ ซูซูกิอะไรนะ cross cross over นำหลายสูตรโอ้ อาจ้าปวดตัวนี้ เออ ช่วยรุ่นนี้ อีกนี่เป็นเด็กสกอย <laughs> เออ ใช้ได้นะอันนี้นะ เออโชว์มา นี่นี่ไงได้นะ cross over Suzuki เออ Suzuki นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องรถประหยัดน้ำมันวันนี้เราอยู่ที่สาขาชะอวด มันเทียพี่น้อง ที่บ้านนี่มีอยู่คันหนึ่งโตผวงข้างแรงไม่ตกเลยนะโอ้ว้าวเอารถซูซูกิไปต่อผวงข้างแรงอีกตกไม่ไม่ไม่ตกอ่ะนี่พี่น้องนะมีไล่ซี่ให้เหลือกสั้นกันเลยนี่ซูซูกิซูซูกิสมาร์ทใช่ไหม ซูซูกิสมาร์ทนะสีขาวแดงนะอันนี้ ตัวนี้แบบว่าโทนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นสกิด ประหยัดน้ำมันดีพี่น้องเออนะเติมเติมมาสิบนี่ครับได้นาน เติมที่ห้าสิบนี่ เอาตังค์มาแต่ไหนเติมที่โรยล่ะเติมที่ห้าสิบนี่ <laughs> เออแต่ว่าซูซูกิห้าสิบก็ครับได้นั่นนะเออ นี่วันนี้มากิจกรรมแรลลี่ของอ่าที่สาขาชะอวดโอ้นะวันนี้เราจะไป อ่าเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนเป็นกล้วยจับแล้วก็จะเป็นลองลองแพวังโอนโอ้ลองแพวังโอนนี่ดังมากที่อำเภอชะอวด วันนี้นวดก็พามาตั้งแต่นั่งรถไฟมาตั้งแต่นู่นนู่นในเมืองโอ้นะ เวลาเวลาพวกครับใช่ไหมซึ่งเราหนังโซนไทยซึ่งเมฆซึ่งเอานมชนลังพุบเข้าไปนี่เออนะแต่ว่าของฉันน่ะไม่ได้เอานมชนลังเอาปุ้งชนโกน <laughs> เฮ้พี่น้องเออแค่ที่ไหนไปที่นั่นเซาเทิร์นซูซูกิใจดีโปรกระโดดโคดได้ใจซูซูกิจะให้เป็นเมินพี่น้องเออนะออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทพ่อนน้อยพ่อนสบายเริ่มต้นพ่อนพันว่าบาทพี่น้องเออออกรถไม่ต้องมีคนกำบัตรประชาชนใบเดียวก็ยืนได้ฟรีพรบฟรีประกันพี่น้องเออหายแล้วดีว่าที่ไหนไหนแล้วแลจะดีบอกให้ไปกันได้พี่น้องเออนะนี่ตอนนี้เราก็เริ่มสตาร์ทกันแล้วที่จุดนี้เลยหน้าซูซูกิชะอวดเดี๋ยวเราจะไปทริปไหนเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวเรามาเล่กันรอบหน้าแต่พี่น้องเออพี่น้องอย่าลืมซูซูกิรถประหยัดน้ำมันรถในฝันไม่ว่าจะเป็นหรือไม่ใน crossover เดี๋ยวยายหนวดจะพาไปเที่ยวพี่น้องท่าเล่กันนะเราจะไปที่ไหนคอยคอยกันเล่คลิปต่อไป <laughs> เฮ้ยเหนื่อยโอบคอยแลกคลิปต่อไปกันพี่น้องเออเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันกับซูซูกิ